โอ้ เป็นรถใหม่สำหรับผมที่ดีนะ ใช้ได้ใช้ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วิดีโอนี้มาแปลกเลยหลังจากที่ห่างหายไปนาน ใช่ ที่ผมกำลังขับอยู่ตรงนี้คือรถ Honda CBR 150R นะครับ โฉม 2021 นะ ใช่ ในเมื่อผมได้ขับแบบนี้ นั่นคือมันคือรถของผมนะครับ ผมไปซื้อมือสองมา จากร้านเปียวเจริญยนต์ เดี๋ยวเอาไว้จะ เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเป็นวิดีโอต่างหากนะครับ เอาเป็นว่าผมเพิ่งจะขับรถคันนี้มาจากร้านเตียวเจริญยนต์ หลังจากที่ได้ทำการตกลงซื้อขายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้คือวันรับรถนะครับวันนี้เป็นวันอังคารที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 มันคือรถมือสองที่ผมซื้อแบบ ไม่ได้คิดอะไรมาก เหตุผลที่ซื้อคือ ผมต้องการรถมาใช้งานนะครับอ้าว พูดแบบนี้แล้วท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า เจ้า Kawasaki Ninja ZX-6R ของผมนั้นมันไปไหน ผมจะบอกง่ายๆเลยนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้มันจอดอยู่ที่อู่ครับ เคลมประกันอยู่โคตรนานเลย ตั้งแต่ เหตุ น้ำหล่อเย็นรั่วนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปและผมได้บอก ตอนท้ายวิดีโอแล้วว่าคงจะไม่ได้เห็น วิดีโอขับรถของผมอีกนาน แต่มันผิดคาดตรงที่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้นะ ผมไม่ไหวครับผมนั่งรถเมล์ไปทำงานตื่นแต่เช้า ใช้เวลาเดินทางเนี่ยนั่งรถเมล์60เนี่ยไปทำงานเนี่ย จากบ้านผมไปที่โรงแรมใบหยกสกายประตูน้ำเชื่อไหมท่านผู้ชม2 ชั่วโมงครึ่งแม่งไม่พอว่ะ ผมต้องแหกขี้ตาไปทำงานนะครับ แล้วแบบโอ้โหเสียเวลาชีวิตมากนะ กว่าจะรอรถเมล์กว่าจะ ได้ขึ้น เอาว่างั้นเถอะ มันนรกแตกมากเลยนะครับผมไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมสงสารตัวเองสงสารภรรยา นะ ผมจึงหารถมือสองครับและไปเจอเตียวเจริญยนต์เข้า เขาไม่ได้ให้ผมรีวิวหรือว่ามาโปรโมทอะไรสักอย่างนะ ผมติดต่อไปติดต่อมาก็ ได้คุยนะครับ ได้คุยเจอรถที่ถูกใจเข้าในหน้าเว็บของเขานะ เอาเป็นว่าผมจะใส่ เว็บไซต์ของเขาไว้ที่ใต้วิดีโอก็แล้วกัน ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลองไปเข้าดูนะครับ อยากซื้อก็ซื้อซื้อง่ายขายคล่อง เอาวางกันเถอะ นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมซื้อรถมือสองนะ ที่ผ่านมานั้นผมซื้อรถป้ายแดงนะครับไม่ว่าจะเป็น Ninja 400 หรือจะเป็นเจ้า ZX-6R ของผม Ninja 400 นั้นผมขายไปแล้ว และไป turn มาเป็นเจ้า ZX-6R นะครับซึ่งยอดเยี่ยมมาก ใช้มาสมบุกสมบันผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านความอับปรีต่างๆนานามา มันค่อนข้างที่จะยับเยินนะครับสำหรับเจ้า ZX-6R ของผม จนท้ายที่สุดแล้วมันจะต้องเข้าอู่ เพื่อที่จะใช้ เคลมประกันนะครับ ก็อย่างที่ได้เล่าไปนะผมไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้ <laughs> ซื้อมือสองมาใช้เลยนะครับ ตอนแรกนะผม เล็งพวกไอ้ อะไรนะ ผมบอกไม่ถูกนะมันเป็นคลาส300ก็แล้วกันนะครับ พวก R3 หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นรถเกียร์และมี ABS นะครับ เบรกคันนี้ยังดีนะ และผมก็ซื้อมาไม่มีอะไรใช่ไหมข้างหน้าเสียวอยู่นะ <laughs> อ๋อผมไม่มีไฟฉุกเฉินนี่หว่า <laughs> เอ๊ะคันนี้กระบะคันนี้เหมือนผมเคยเห็นนะสีขาวเนี่ย เอาละทีนี้ผมจะมุดแล้วนะ เบาหน่อยเบาหน่อย พี่กระเป๋ารถเมล์เห็นเราไหม ขอโทษท่านผู้ชมด้วยขอโทษเพื่อนๆข้างหลังด้วย ข้าพเจ้ามือใหม่ <laughs> มือใหม่สำหรับ รถ 150 ซีซีนะครับ ถามว่ารถ 150 ซีซีนี่ผมเคยขับมาไหมเคยนะเคย แต่มันเป็นอดีตรถที่นานมาแล้วนะครับ อย่างเช่นพวกเจ้า TZR TZM อะไรพวกนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดมัน 150 ซีซีนะครับ แต่ก็ตามนั้นแหละนะ ไม่ได้ขับนานแล้วนะครับ แต่ว่านี่คือรถ 150 ซีซียุคใหม่นะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่ได้จับเลยนะครับ ผมคิดว่ามันโอเคนะ แต่ที่แน่นอนเลยนะเมื่อเทียบกับ ZX-6R แล้วมันต้องประหยัดน้ำมันแน่นอน <laughs> แต่มันสถานมากเลยอ่ะ เครื่องยนต์สูบเดียวอ่ะ มันสถานมากเลยครับ มันสั่นไปหมดเลยนะ แต่นี่คือปกติของมันนะครับสำหรับ รถเครื่องยนต์หนึ่งสูบ ใช่ เจ้า ZX-6R ของนั้นของผมมันเป็นเครื่องยนต์4สูบเรียงไง มันนิ่มมันละมุนไปหมดเลยนะ แต่พอเจอรถสูบเดียวเข้านี่ผมสะท้านทั้งมือเลย <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับมันไม่ใช่ข้ออะไรที่ผมจะต้องมาติติงแล้ว เพราะว่าผม จะใช้เจ้ารถคันนี้ มาแทนเจ้า ZX-6R ไปก่อนนะครับ จนกว่าเจ้า ZX-6R มันจะซ่อมเสร็จนู่นแหละ แต่ไม่แน่นะผมอาจจะเอาเจ้า ZX-6R นั้นจอดอยู่ที่บ้านก็ได้นะ <laughs> และใช้เจ้า CBR150R นี้แทนนะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าผมขับเจ้ารถคันนี้นานๆแล้ว มันจะเป็นอย่างไรนะ แล้วถ้าหากว่าผมไปจับเจ้า ZX-6R นี่คงจะโคตรหมอบเลย <laughs> ล่าสุดที่ผ่านมานั้น ตอนที่เจ้า ZX-6R นั้นได้นอนอยู่ศูนย์นะครับ อยู่สำนักงานใหญ่ Kawasaki นะเพราะว่าเจ้า สามทางน้ำหล่อเย็นของผมนั้นมันได้แตกนะฮะ ทำให้ ต้องนอนจอดรอซ่อมแซมนะครับ ย้อนกลับมาคำว่าล่าสุดเมื่อสักครู่นั้นคือ ท่านพิสิทธิ์นะครับได้ให้ผมยืมเจ้ารถ CB500X นะ ไปให้ใช้งานก่อนนะครับ มันสบายมากๆมันโคตรสบายเลยมันหลังตรงเป๊ะเลยนะ อาจ จะตรงกว่านี้ด้วยซ้ำนะตรงกว่านี้ละกันนะครับเพราะว่ามันรถนั่นมันโจทย์เดินทางเลยสบายเลย นะฮะ ผมขับคันนั้นมาด้วยความคุ้นชินเป็นเวลา7วันนะผมชินแล้วนะกับ CB500X คันนั้นนะครับ ทำให้ ผม ผวาเลยอ่ะที่จะต้องมาจับเจ้า ZX-6R นะครับ เพราะอะไรรู้ไหมผมรู้สึกว่ามันเดี๋ยวระวังลื่นระวังลื่น ผมรู้สึกว่ามันหมอบโคตรเลยนะ ขอไปนะพี่ชาย ขอไปนะพี่ชายโอเคข้างหน้าละ ขอไปนะพี่ชายขอไปนะขอไปนะโอเคขอบคุณครับ ผมยัง ใช้ มาตรฐานการขับขี่เหมือนเดิมนะครับ มั่นใจนู่นแหละถึงจะออกไป ค่อยๆไปนะ อันนี้ยังไงนี่ โอเคไปทางเดียวกันนะพี่ชายนะ ผมลืมใส่ถุงมือ มันไม่ได้ขับรถนานนะครับ แต่เกียร์หนึ่งนี่มันชิดมากเลยนะ สถานกระจุยเลย <laughs> กระจกมันค่อนข้างที่จะไม่มั่นคงเลยนะแต่เราเข้าใจได้นะครับว่ามันคือรถมือสอง สัมผัสโอเคนะสัมผัสโอเคเลย เบาวิวเลย แต่ผมยังไม่ชินเรื่องของเจ้า ไฟเลี้ยวนะเพราะว่า ตำแหน่งไฟเลี้ยว มันอยู่ข้างล่างนะครับ คือตำแหน่งเดียวกับ ZX-6R นั่นแหละ แต่ว่ามันรถคนละคันนะมันก็จะไม่ชินนะครับ และแตรมันอยู่ด้านบนนะ เฮ้ยเสียงท่อเดิมมันไม่เงียบนะเนี่ย ผมเพิ่งจะสังเกตนะครับ ไปเด้อโอ้ย บทจะเปิดมันก็มานะ <laughs> ทำเป็นเล่นไปนะครับ ทำเป็นเล่นไปเปิดปุ๊บมันก็มาเหมือนกันนะ150 ซีซีนี่ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้ขับรถนานนะทำให้รู้สึกว่ามันน่ากลัวนะแต่ว่าคลัตช์เนี่ยตั้งมาเข้ามือกับผมมากเลยนะครับตำแหน่งเบรกนี้ผมให้ทางร้านปรับให้หมดแล้วนะ รวมถึงช็อคอัพด้วยนะครับตำแหน่งของมัน ได้ปรับให้เข้ากับมือของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอเคให้เขาออกมาเลยพี่ชาย ระวังด้วย อย่าเบรกนะ ระวังนะพี่ชาย ถามว่าผมเปิดคันเร่ง หนักไหม ไม่นะ ผมคิดว่าไม่นะครับมันคือมันพอดีกับรถมันจริงๆนะ โอ้เสียงสี่สูบเรียงคิดถึงรถตัวเองเลย ผมว่ามันหนักกำลังดีนะโอ้ Evo Evo X แปลงไม่แปลงไม่รู้นะแต่มันหล่อทุกคัน รักเลย ศูนย์รถ มีการเปนิดนึงนะ เวลาเราปล่อยมือสองข้างนะครับแต่ไม่เป็นไรนะ มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึก ขนาดนั้นนะครับว่าเอ้ยรถมันจะดื้อเอียงซ้ายเอียงขวาซะทีเดียว ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ไม่ได้ขนาดนั้น แน่นอนครับคันนี้ผมจะเอาไปทำเป็นทัวริงเลย <laughs> ใช่ กล่องท้ายมันต้องมาแล้ววะ กล่องท้ายมันต้องมาแล้ววะจังหวะนี้ เจ้าขอเข้าบ่ ถ้างั้นฉันออกก็ได้อะ ถ้าเจ้าขอเข้า ดูก่อนนะดูก่อนนะ โอเคว่างสวย ไปไปไป อย่างน้อยมันคันนี้กินน้ำมัน น่าจะ35โลลิตรละมั้งนะ ก็ประหยัดขึ้นเยอะนะครับ แต่จุดประหยัดของผมผมไม่ได้ให้ความสำคัญมันเท่าไหร่นะ ผมสนใจตรงที่ว่าผมมีรถขับไหมตอนนี้นะ แต่ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับ โอเคผมจะเข้าซ้ายนะ ขอไปนะพี่ชายขอไปนะดูด้วยดูด้วยเผื่อมีเทพเสียบเข้ามา ผมคิดว่าผม เริ่มที่จะคุ้นชินกับเจ้ารถคันนี้แล้วนะ เป็นรถที่เราไม่ต้องปรับตัวหาเข้ามากมายนะ กังวลอย่างเดียวคือว่าฝนจะตกไหมแค่นั้นแหละนะ ส่วนระยะของกระจกนั้นเริ่มที่จะเข้าใจแล้ว ผมจะได้ป้ายทะเบียนใหม่นะครับ น่าจะอีก 30-60 วันข้างหน้าขึ้นอยู่กับ ราชการเลยนะ <laughs> และเมื่อผมต้องเช็คระยะนะครับผมจะต้อง ส่งหลักฐานต่างๆให้ทางร้านเตียวเจริญยนต์เขาดูด้วยนะว่าผมไปเช็คระยะมาจริงๆ ตามเขาเรียกว่าอะไรตามที่ควรจะทำนั่นแหละนะ ผมลืมใส่ถุงมือนะท่านผู้ชม มันไม่ได้ขับรถนานจนลืมไปแล้วนะแต่ที่แน่ๆเลยพรุ่งนี้ผมไม่ต้อง มารอรถเมล์แล้วนะวู้ มันดีงามยิ่งนัก เย้ ถามว่าทำไมผมถึงเลือกสีแดงนะ มันราคาถูกที่สุด <laughs> เราขอเขาก่อนนะ ผมได้ทดสอบไฟผ่าหมากด้วยนะ เวลาในรถนี่ถือว่าตรงอยู่นะ สัมผัสดีนะฮะใช้ได้ใช้ได้ เสียงท่อมันให้ความรู้สึกเหมือนกับเจ้า CB500X ยังไงก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมไปเติมน้ำมันไว้100 บาท ปั๊มเดิมนะครับ โอ้รู้สึกดีว่ะ เราไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว คลัตช์ใช้งานง่ายนะ คลัตช์ใช้งานง่ายมากครับเบาเลย slipper clutch เนาะ แต่ผมกลัวอย่างเดียวเนี่ยผมจะกดไฟเลี้ยวแล้วมันไปโดนแต่นะฮะ โอเคผมจะเข้าตรงไหนดีนี่ ระยะเลี้ยวของเจ้ารถคันนี้ผมยังไม่ทราบนะท่านผู้ชม ผมยังไม่ทราบนะฮะเพราะฉะนั้นต้องระวังหน่อย รถเบนซ์อีกแล้ววะ ผมร้อนกับรถเบนซ์นะครับ ว้าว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  ฟิว ไปเติม จอด อยู่ไหนวะ สงสัยรถใหญ่ใช่ไหมฮะ <laughs> รถใหญ่ซ่อมอยู่เอา95เต็มถังครับเฮ้ย95 101พอฮะ มีอยู่100 เดียว <laughs> ลืมไป คันนั้นอยู่ในอู่ซ่อมนานผมเลยไปซื้อมือสองมาแทน ก็ ใช่ครับเนี่ยเพิ่งไปรับมาเลยฮะ95หรือ91เติมไปแล้วไม่เป็นไร95นั่นเลยฮะ ใช่ ครับ ไม่ครับผ่อนนะ คันใหญ่โอ้2 เดือนจะเสร็จหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวไอ้บูการ์ดบอกเบอร์ได้ไหมฮะ เอาใช้ยังไงล่ะนี่092ครับ463 8200ครับ อ่ะโอเคครับผม ตกลงมัน91หรือ95วะคันนี้ ไม่รู้ <laughs> เติมไปละ เดี๋ยวค่อยไปอ่านคู่มือ โอ้ผมได้น้ำมันมา3 ขีดเลยว่ะเฮ้ย2 ขีดนะครับ100 บาท พี่อินเดียท่านนี้นี่ อยู่ในซอยผมเองนะครับ แฮนด์รถเบามากนะ เบาจนรู้สึกได้ เลี้ยวง่าย แต่หน้ามันไวนะซึ่งผมไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ ผมชอบ แฮนด์รถการบังคับเลี้ยวที่นิ่งอย่าง ZX-6R นะแต่มันคงจะไม่ได้อย่างนั้นน่ะ <laughs> นี่มันรถคนละคลาสนะครับ มันรถคนละคลาสนะ เย้เรามาถึงบ้านแล้ว โอเคขอบคุณที่รับชมนะฮะก็มีเท่านี้แหละนะ สำหรับ เรื่องเล่าของรถคันใหม่ อาจจะทำวิดีโอแยกก็ได้นะ นั่นก็ CBR 150 เหมือนกัน ไปขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับผม